มีปัญหาปรึกษาเฮียช่วงธรรมะประจำใจ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ นี่ก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับผมขออวยพรสั้นๆให้กับพี่น้องคนจีนที่เป็นคนแต้จิ๋วนะครับก็ซิงเจียอยู่อีซิงนี้เกียงคังยีแกต่างตั้งกังเงียบจิงโป่แต่สำหรับคนที่ใช้ภาษาจีนกลางนะครับก็ว่านซื่ออยู่อีเซินถี่เจี้ยนคังช้างช้างเหอเสียงซินเหนียนฝ่าฉายธรรมะประจำใจที่ใช้ในชีวิตประจำวันวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของศีลเอ๊ะศีลมันคืออะไรเรามาคุยกันก่อนที่เราจะไปคุยถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และถ้าแคร์กดติดตามด้วยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลายคนถามว่าศีลคืออะไร ศีลเป็นข้อปฏิบัติครับเหมือนกับเป็นกฎเกณฑ์เป็นการปฏิบัติ ให้สมกับสถานะเป็น KPI ตัวหนึ่งที่บอกว่าเราสถานะอะไรเราก็ปฏิบัติอยู่ในศีลเช่นถ้าเป็นฆราวาสก็ปฏิบัติศีล5ถ้าเป็นแม่ชีบวชชีก็ศีล8บวชเป็นสามเณรก็ศีล10บวชเป็นพระก็ศีล227ข้อและถ้าบวชเป็นภิกษุณีก็ศีล311ข้อ ทำไมศีลต่างกันก็ต้องบอกว่าผู้ที่ละทางโลก ก็จะมีศีลที่มากกว่าผู้ที่ยังอยู่ในทางโลกเพราะว่าศีลเนี่ยเป็นเกราะป้องกันความชั่วดังนั้นผู้ที่สละทางโลกแล้วที่จะไปปฏิบัติธรรมก็จะมีศีลตรงนี้เป็นเกราะป้องกันพวกกิเลสต่างๆที่จะลุกเข้ามาส่วนเราเป็นฆราวาสเรายังอยู่ในโลกียะยังอยู่ในทางโลกแล้วเรายังคงต้องทำงานยังคงต้องใช้ชีวิตในทางโลก ขอแค่เราอยู่ในศีลห้าเราก็จะไม่เป็นคนที่ผิดปกติดังนั้นศีลก็จะแตกต่างกันไปตาม status ของเรา นอกจากนี้ศีลยังเป็น KPI วัดความปกติของเราอย่างในคลิปก่อนก็ได้มีบอกว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่าการจะเป็นคนดีไม่เป็นคนดีดูว่าศีลคุณปกติหรือเปล่าถ้าศีลไม่ปกติแม้ว่าคุณจะทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ยังไม่นับเป็นคนดีย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้ดังนั้นศีลเนี่ยจะเป็น KPI ของ status ต่างๆที่แตกต่างกันแล้วแต่ว่าคุณดำรงอยู่ในสถานะอะไรนะครับเพื่อให้เราใช้ในการควบคุมกายวาจาใจของเราให้เป็นปกติครับ ศีลมีกี่ระดับ ตอบเลยว่าศีลมี3ระดับ ก็คือศีลทางกายทางวาจาและทางใจศีลทางไหนที่ว่ารุนแรงมากน้อยต่างกันยังไงก็ศีลทางกายเนี่ยศีลทางกายจริงๆแล้วค่อนข้างจะคล้ายกับกฎหมายแต่ศีลก็จะละเอียดกว่ากฎหมายนิดนึงคือความผิดทางกายที่ตามองเห็นได้เช่นไปทำร้ายเขาไปฆ่าเขาไป ประทุษร้ายเขานี่คือศีลข้อที่1ไปลักขโมยนี่เป็นศีลข้อที่2ผิดลูกผิดเมียเขาเป็นศีลข้อที่3พูดโกหกทำให้เขาเสื่อมเสียอะไรต่างๆเป็นศีลข้อที่4และสุดท้ายก็เป็นการเรื่องของการติดอบายมุขติดสุราเมรัยของมึนเมาอะไรต่างๆอันนี้เป็นศีลทางกายศีลทางกายเนี่ยถามว่าผิดจริงอยู่ผิดแต่ว่าทางกายเราด้วยความสามารถทางกายด้วยข้อจำกัดทางกายเราก็จะทำบาปได้ในวงแคบสมมติถ้าเราจะไปทำลายเขาจะไปชกเขาจะไปตีเขาเราหนึ่งเราจะตีเขาได้กี่คนอาจจะ1ต่อ2 1ต่อ3ถ้า1ต่อ10ก็เป็นพระเอกหนังบู๊ไปแล้วแปลว่าในทางกายมันมีข้อจำกัดทางด้านร่างกายเราก็การกระทำผิดมันก็ทำในวงแคบ ศีลที่มีความผิดมากกว่าทางกายคือศีลทางวาจาศีลทางวาจาต้องบอกว่าในทางวาจาเนี่ยเราทำร้ายคนในวงกว้างมากกว่าเช่นเราเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางจิตวิญญาณหรือทางคำพูดเราสามารถสั่งให้คนทำร้ายกันอันนี้จะทำร้ายกันเป็นวงกว้างเลยทำให้ประหัตประหารฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรต่างๆด้วยคำพูดของเราด้วยคำสั่งของเราเห็นไหมครับว่าวาจามันร้ายกว่า มันมีอานุภาพที่รุนแรงกว่าหรือการที่เราโกหกอะไรต่างๆแล้วให้คนทำตามหรือให้คนหลงเชื่อแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดทำให้เกิดปัญหาใหญ่โตตามมาหรือการที่เรา สอนหรือสั่งให้คนไปขโมยมันสามารถขโมยหรือปล้นหรือช่วงชิงหรือคอร์รัปชันได้พร้อมกันทีละหลายๆคนดังนั้นศีลทางวาจาจึงให้ผลที่รุนแรงมากกว่าศีลทางกาย ส่วนสุดท้ายศีลทางใจ อันนี้นี่คือถ้าจะสร้างความรุนแรงอันนี้ผิดมากที่สุดเพราะว่าการที่เราจะผิดศีลเนี่ยมันต้องเริ่มที่ใจ ใจเป็นคนที่เป็นจุดเริ่มต้นของความผิด ถ้าจะผิดผิดที่ใจต่อให้ความคิดมันไปเริ่มต้นที่ความคิดถ้าใจไม่เล่นด้วยมันก็ตกไปดังนั้นใจเป็นบ่อกเกิดของเรื่องความผิดทางกายและทางวาจาใจจึงเป็นความผิดถึงขั้นเรียกว่าสูงสุดเพราะว่าถ้าใจคิดปุ๊บมันก็จะสามารถผิดได้ทั้งทางกายและวาจาอันนี้คือ3ระดับของศีลครับดูแลใจเราไม่ให้ผิดศีลไม่ให้แม้แต่จะคิดทำผิดข้อใดข้อหนึ่งอันนี้คือการรักษาศีล ลักษณะของคนมีศีลถ้าดูอย่างทางโลกนะทั่วๆไปก็จะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนดีใจเย็นดูมีเมตตา โลภโกรธหลงมีไหมมีครับแต่น้อยแล้วก็พอเกิดก็รู้สึกตัวได้เร็วเช่นถ้าคนมีศีล โกรธไหมโกรธแต่โกรธแล้วหายเร็วครับรู้สึกตัวได้เร็วโลภไหมโลภ แต่รู้สึกตัวได้เร็ว ถามว่าถึงขั้นที่เราจะไปทำผิดไหม ไม่ครับ สำหรับคนมีศีลนะครับ แต่ในใจคิดว่ามีแวบหนึ่งที่มันคิดอยากจะผิดเป็นไปได้แต่รู้สึกตัวได้เร็วอันนี้คือลักษณะทางกายภาพของคนที่มีศีลทางโลกและถ้าคนที่มีศีลทางธรรมล่ะถ้าลักษณะทางกายภาพของคนที่มีศีลล่ะก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความสงบเพราะศีลเนี่ยทำให้ จิตใจสงบ ศีลมันคือความเย็นคนที่มีศีลจะมีความสงบพร้อมทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจดังนั้นผู้ที่มีศีลจะเป็นผู้ที่มีจริยวัตรที่งดงามมีความเย็นเราเข้าใกล้ผู้มีศีลเราก็พลอยได้รับความร่มเย็นไปด้วยนี่คือลักษณะของคนมีศีลครับ ต่อไปเราดูครับอานิสงส์ของการมีศีล อย่างแรกเลยคือมีความสุขเพราะว่าศีลเนี่ยทำให้เราไม่เบียดเบียนกันเราไม่อยากจะทำร้ายกันไม่อยากจะฆ่ากันไม่อยากจะรังแกกันไม่อยากจะลักขโมยของกันไม่อยากที่จะไปผิดลูกผิดเมียไม่อยากที่จะโกหกกันดังนั้นแน่นอนไอ้การไม่อยากการที่อยู่ในศีลเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความสุขเพราะเราไม่เบียดเบียนกันนอกจากมีความสุขแล้วก็ทำให้เรามีความสงบเพราะว่าศีลอาจจะเป็นตัวทำให้เราละกิเลส กิเลสทำให้เราไม่สงบเหตุที่ไม่สงบคือกิเลสทำให้เราไม่รู้จักพอ เราอยากจะโลภก็โลภมากขึ้นเราอยากจะโกรธก็โกรธมากขึ้นเราอยากจะหลงก็หลงมากขึ้นมันไม่รู้จักพอใจก็ไม่สงบแต่การมีศีลเนี่ยทำให้ใจเราสงบเพราะว่าเรารู้จักพอครับข้อต่อไปครับทำให้เรามีคุณวิเศษคุณวิเศษนี่หมายความถึงความพลังของจิตคนที่มีศีลเนี่ยจิตใจจะสงบ ส่วนใหญ่แล้วจิตใจจะไม่ แกว่งออกไปข้างนอกเพราะข้างนอกร่างกายมันมีแต่ความไม่สงบจิตก็จะดูแลพฤติกรรมทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเมื่อเราดูแลพฤติกรรมกายวาจาและใจโฟกัสของจิตของเราเนี่ยจะอยู่กับตัวเราอยู่กับภายในของเราและเราก็โลภน้อยโกรธน้อยหลงน้อยความพึงพอใจ ในกิเลสมันน้อยลง พอทำอย่างนี้นานเข้าจิตมันมีความสงบเมื่อไหร่ที่จิตสงบมันจะมีคุณวิเศษจิตเป็นพลังงานจิตมีกำลังอยู่แล้วที่ทำไมทุกๆคนถึง ไม่มีคุณวิเศษก็เพราะจิตมันไม่สงบเมื่อไหร่ที่จิตสงบคุณวิเศษมันเกิดขึ้นคุณวิเศษไม่ใช่ของแปลกประหลาดคุณวิเศษมันเป็นของที่มีอยู่แล้วมันมากับจิตอยู่แล้วทุกคนที่จิตสงบก็มีคุณวิเศษได้คุณวิเศษเช่นอะไรเช่นลางสังหรณ์เช่น sixth sense เช่นความสามารถที่เหนือกว่าปกติอันนี้เราเรียกว่าคุณวิเศษ แต่มันก็ไม่ได้เป็นเชิงที่มันเวอร์อะไรต่างๆอย่างที่เราดูในหนังหรืออะไรประมาณนั้นแต่ว่าคุณวิเศษเบื้องต้นที่จากการมีศีลเนี่ย สามารถสัมผัสได้สำหรับคนที่มีศีลและมีความสงบมากพอครับข้อต่อไปครับ คนมีศีลจะไม่ตกอบายภูมิ ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ ศีลเนี่ยเป็น KPI ของความเป็นมนุษย์ คือภูมิของความเป็นมนุษย์ อบายภูมิเนี่ยประกอบไปด้วย4ภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ นั่นก็คือ นรก เปรต อสุรกาย และก็เดรัจฉาน ในเมื่อเรามีศีลเรามี KPI ของความเป็นมนุษย์ เราจึงไม่ตกไปอยู่ในภูมิที่มันต่ำกว่ามนุษย์ นั่นคืออบายภูมิ อันนี้คือเป็น ลักษณะของคนมีศีล การตกอบายภูมิอย่างที่อธิบายในคลิปก่อนๆก็คือทำให้เราเสียเวลา การตกอบายภูมิมันเสียเวลา เหตุที่เสียเวลาเพราะว่าสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้ เนื่องจากว่ามันทุกข์ มันทรมานเกินไป แล้วมันก็ไม่มีองค์ประกอบที่เพียงพอในการปฏิบัติธรรม สัตว์ในอบายภูมิจะไม่มีสติ พอไม่มีสติการจะปฏิบัติธรรมมันก็ยาก อย่างสัตว์เดรัจฉานถือว่าเป็นภูมิที่ใกล้มนุษย์ที่สุด สัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีสติทุกอย่างไปตามสัญชาตญาณ สติจะเป็นตัวควบคุมสำหรับนักปฏิบัติธรรม พอภูมิเหล่านี้เนี่ยเขาทรมานเขาไม่มีสติ การปฏิบัติธรรมจึงเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นคนมีศีลไม่ตกอบายภูมิ เมื่อไม่ตกอบายภูมิ เราก็จะไม่เสียเวลาในการปฏิบัติธรรม และข้อสุดท้ายครับ การมีศีลเนี่ยทำให้เรา บรรลุธรรม เพราะว่าศีลเป็นเบื้องต้นของการบรรลุธรรม เส้นทางบรรลุธรรมคือศีล สมาธิ ปัญญา ศีลคือความร่มเย็น ความสงบ เป็นบ่อกเกิดของสมาธิ และเมื่อไหร่ที่เรามีศีล มีสมาธิ ปัญญามันเกิดขึ้น ปัญญาคือตัวรู้ มันก็จะเกิดขึ้นเอง จริงๆแล้วจิตเราสะสมความรู้มานับชาติไม่ถ้วน แต่ทุกวันนี้ที่ความรู้มันไม่เกิดขึ้น ปัญญามันไม่เกิดขึ้น มันไม่ enlighten ก็เกิดจากการที่เรามีกิเลสไปพอกพูน เมื่อเรามีศีล เรามีความร่มเย็น เรามีสมาธิ เรามีความสงบ ปัญญาจะค่อยๆผุดขึ้นมาให้เรารู้ และนี่คืออานิสงส์ของคนมีศีลครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สรุปนะครับ คนที่มีศีลเนี่ยจะทำให้อัตตาเนี่ยลด เมตตาเพิ่ม อัตตาคืออะไร อัตตาคือตัวกูของกู การยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล อัตตาจะทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ แต่เมตตาเนี่ยจะทำให้เรื่องใหญ่ เป็นเรื่องเล็ก ดังนั้นคนมีศีลก็จะเป็นการลดอัตตาและเพิ่มเมตตา นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีศีลสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีความปกติ ขอให้ทุกท่าน หมั่นรักษาศีล รักษากาย วาจาและใจของตัวเรา ไม่ต้องไปสนใจเรื่องคนอื่นที่ไม่ใช่เรา สนใจในเรื่องตัวเรา นั่นคือสนใจในศีลของเรา รักษากายเรา รักษาวาจาเรา รักษาใจเรา เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นผู้คนที่เป็นปกติครับ แล้วไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ